ครับสวัสดีครับโอ๊กนกเขาใหญ่ลีนี่ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่โปรดติดตามโอ๊กนกเขาใหญ่ลีที่โทรมาสั่งโอ๊กนกเขาใหญ่ลีที่มาเที่ยวค่ายที่มารับนกเองครับที่โทรมาสอบถามที่โทรมาปิด ก็ขอขอบพระคุณมากครับนี่ครับอันนี้ เอฟ ซี บอกโอ๊กอยากได้ตัวเมียเอาไปเพาะมีแบ่งไหมบอกมีครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ครับไม่ต้องกลัวครับนี่ครับดูสินค้าก่อนครับไม่ต้องกลัวครับโอนจริงส่งจริงครับนี่โกงปกทุกตัวครับไม่ต้องกลัวครับนี่ครับมีก็มีไม่มีก็ว่าไม่มีครับตัวไหนว่าอยู่ก็อยู่ตัวไหนว่าไม่อยู่ก็ไม่อยู่ครับไม่ต้องกลัวครับ ตัวไหนตัวนั้นครับนี่ครับก็ ให้ เอฟ ซี สบายใจไม่ต้องกลัวครับ โกงปกทุกตัวครับนี่ครับก็มาตัวตัวแรกครับนี่ครับ ก็ ตัวนี้ครับสองกุกนี่ครับนี่ครับสองกุกเต็มเสียงโตคารมดีนี่ไข่ร่วงครับนี่ครับ นี่ครับหางยาวนี่ครับสองกุกเต็มคารมดีตัวนี้ครับนี่ครับตัวนี้ก็เอาไปเพาะได้เลยครับหา สองกุกใส่หรือหาสามกุกใส่ก็ได้ครับนี่ครับก็เสียงโตคารมดีครับนี่ ครับไม่แพงครับนี่ครับตัวเมียครับจัดโปรโมชั่นไปเลยครับสงกรานต์ครับ นี่ครับตัวนี้ ตัวนี้สองกุกไม่แพงครับเอาหกร้อยพอครับไม่รวมส่งครับนี่เอาไปเพาะได้เลยครับ นี่ครับก็ <coughs> แบ่งให้ เอฟ ซี ไปเพาะพันธุ์ครับนี่ หรือตัวนี้ก็ได้ครับนี่ตัวนี้ นี่เสียงเล็กครับนี่ตัวเมียครับนี่เสียงเล็กนี่ก็ ไข่ร่วงไปแล้วครับลงแตกไปแล้วครับตัวนี้กุกเดียวเสียงเล็กตัวนี้ครับ นี่ครับ ลูกยี่ห้าครับตัวนี้ก็ลูกยี่ห้าครับสองกุกครับนี่ครับ ก็มาดูตัวนี้ครับสองสามกุกครับตัวนี้นี่ครับบางทีก็สามครับ นี่ครับเสียงโตตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ไข่ไปแล้วครับ ไข่เนี่ยจะแตกไปแล้วครับตัวนี้ นี่ ครับนี่ตัวนี้ครับนี่ครับ นี่ก็ลูกผสมครับนี่ครับ สามมั่งสองมั่งครับนี่ตัวนี้ครับนี่นี่มี มีกำไลสีน้ำเงินอยู่ครับนี่ครับนี่ครับ ตัวนี้ก็ไม่แพงครับก็เอาเก้าร้อยไม่รวมส่งครับเอาไปเพาะได้เลยครับนี่ครับนี่ครับมาดูของดีของเด็ดครับนี่ เป็นลูกนกครับตาดำครับ <laughs> นี่ครับต่อได้มาจากป่าครับนี่ครับ ครับตาต่อมาจากป่าต้นไม้ครับนี่ครับเลี้ยงไปเลี้ยงมา เป็นตาดำเฉยครับก็ยังไม่รู้ว่ากี่กุกครับ ยังไม่ขันครับเป็นลูกนกอยู่เลยครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับนี่ นี่ครับ ได้มาซ้อยยังไม่ค่อยออกครับก็เลี้ยงเลี้ยงไว้เลี้ยงไปเลี้ยงมาเป็นตาดำครับสองแถบเลยฟุกเลยครับตัวนี้ <laughs> นี่ครับใครสนใจก็โทรหานกเขาใหญ่ได้ตาดำ ก็ไม่แพงครับตัวนี้ครับก็เอาไปเลี้ยง ได้ครับน่าจะเป็นตัวผู้หัวใหญ่ครับนี่ ครับก็เลี้ยงต้อยเอาครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ตาดำครับตาดำนี่ดูครับใกล้ๆตาดำครับ ลูกนกครับลูกนกแล้วก็มีนกฝึกนี่ครับ นกฝึกนกฝึกครับนกฝึกนี่ เอฟ ซี ไปฝึกเอาครับริวเฟืองตัวนี้ ครับไม่ใช่ริวตันครับนี่ ครับนี่ครับ นี่ครับใบขี้เหล็กสวยครับตัวนี้นี่ครับนี่ นี่ครับ ใบขี้เหล็กสวยมากครับนี่ ครับ ริวเฟืองตัวนี้ ครับ นี่ครับ ซอยสวยครับตัวนี้ นี่ตัวนี้ห้าร้อยครับไม่รวมส่งริวเฟืองครับนี่นกฝึกครับนี่ครับ ก็มาดูเดี๋ยวนี้ก็เป็นนก นี่สองกุกเป็นด่างๆครับนี่ครับด่างนี่ ด่างๆนี่ก็นกฝึกครับนี่ครับก็ไม่แพงครับห้าร้อยครับนี่ครับ ครับนี่ครับตัวนี้กุกไหลครับเป็นตัวเมียครับ หนึ่งสองสามสี่ครับนี่ไข่ร่วงครับนี่ครับ นี่ครับอันนี้ก็ไปเพาะได้เสียงเล็กครับนี่เล็กหองครับกุกไหลครับตัวนี้ ตัวนี้ไม่แพงครับไหลนี่ครับ ไหล แปดร้อยพอครับไหลครับไหลไปยันสี่กุกครับนี่เพาะได้เลยครับนี่ครับ นี่ครับ ก็อยากได้อะไรก็โทรหาโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับจะได้จัดส่งครับโอนจริงส่งจริงครับนี่ครับ ครับสวัสดีครับช่วงนี้ จัดโปรโมชั่นนะครับสงกรานต์ครับนี่ครับ ครับอย่าลืมกดติดตามนกเขาใหญ่ลพบุรีครับสวัสดีครับ